มากับฉันซะ วันนี้ฉันจะต้องสั่งสอนแกสักหน่อยเผื่อจะสำนึกขึ้นได้บ้าง ท่านแม่ขอรับ ทั้งหมดนี่เป็นความผิดของข้าเอง ได้โปรดลงโทษข้าแทนท่านพี่เถอะ ไม่นะ ฉันจะปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นไม่ได้ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อจะปกป้องพวกเขา ท่านแม่คะ มันไม่ใช่ความผิดของพวกพี่ๆ แต่มันเป็นความผิดของหนูเองค่ะ เธอพูดอะไรนะ ข้าได้ยินไม่ผิดใช่ไหม เรื่องมันมีอยู่ว่าหนูเป็นคนสาดน้ำใส่พี่ชายก่อน จากนั้นพี่แองกัสก็ผ่านมาเห็นเข้า พี่แองกัสก็เลยบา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 เช่นนี้แล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่หนูทำเช่นนี้ หนูน่ะมันแย่ที่คิดจะแกล้งพวกพี่ๆทุกวัน หนูรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไม่ดีเลย คงจะคิดลงโทษหนูสินะคะ เธอกำลังว่าตัวเธอเอง แคทลูก เอ๊ะ ดูเหมือนว่าฉันเพิ่งหลุดปากออกไป นั่นมัน สรุปแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นความผิดของหนูเองค่ะ ท่านแม่ได้โปรดอย่าลงโทษพวกพี่ๆเลยนะคะ แคทลูกนี่เป็นเด็กดีจริงๆ แม่จะไม่ลงโทษพวกพี่ๆแล้ว แต่แม่อยากให้พวกพี่ๆเป็นเด็กดีแบบลูก ท่านแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ พวกพี่ๆจะต้องเป็นเด็กดีแน่นอนค่ะ ฉันเป็นเด็กดีกว่าแคทเธอรีน ถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ใช่สายเลือดเดียวกัน แต่ท่านแม่ก็ไม่เคยมอบความรักให้เราเท่ากันเลย ครั้งนี้ฉันทำได้ดีใช่ไหมนะ หวังว่าพวกพี่ๆจะไม่เกลียดฉันเหมือนเดิมนะ เธอกำลังคิดอะไรอยู่ ทำไมพวกพี่ๆถึงมีท่าทีแบบนั้นกัน ฉันทำอะไรผิดอยู่หรือเปล่า ฉันทำอะไรผิดหรือเปล่า ก็เห็นอยู่ว่าฉันเป็นคนช่วยพวกเขา อย่างน้อยเขาก็ไม่ควรมองฉันแบบนี้สิ ราวกับว่ายังสงสัยในตัวของฉันอยู่ ฉันยังต้องอยู่แบบนี้ต่อไป แคทจ๊ะ พ่อของลูกไม่อยู่หรอก พรุ่งนี้พ่อเขาคงกลับมา รีบทานก่อนเถอะจ้ะ ค่ะ กินให้อิ่มก่อน แล้วค่อยคิดว่าควรจะทำยังไงกับเรื่องนี้ต่อ พวกพี่ๆล่ะ พวกเขาไม่กินกันเหรอ แม้ว่าต้นฉบับท่านแม่จะไม่ชอบพวกพี่ แต่ก็ไม่ได้กินข้าวด้วยกันควรเปลี่ยนแปลงยังไงดีนะ ถ้าพวกเขากินไม่ได้ เพราะฉัน แบบนี้จะไม่โดนเกลียดไปมากกว่านี้เหรอ แคท ทำไมลูกรีบทานล่ะ หนูอิ่มแล้วค่ะ ท่านแม่ทานได้เลยนะคะ ระหว่างที่ท่านแม่กินข้าวอยู่ ฉันต้องคุยกับพวกพี่ๆให้ได้ ลืมไปเลย ฉันไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน ถ้าไปถามคนใช้จะถือว่าบ้าใช่ไหมนะ ฉันได้ยินเสียงบางอย่าง ไม่มีทางนะในนิยายไม่ได้บอกว่าแคทเธอรีนได้ยินเสียงบางอย่างนี่ ไม่สิ ฟังไม่ผิด มีคนกำลังตามฉันมา เป็นไปไม่ได้ว่าแคทเธอรีนกำลังถูกกลั่นแกล้งอยู่ ใจฉันบอกว่าอย่าหันกลับไป แต่ร่างกายฉันมันหันไปเอง อ้า